ใครบอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไม่ประหยัดน้ำมันไม่จริงครับ ต้อง Toyota Yaris หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ และได้เป็นปี สองพันสิบแปด ด้วย ใครที่กำลังมองหานะคะ ไม่ควรพลาด เดี๋ยวเราไปชมเส้นสายรายละเอียดกันเลยว่ารถคันนี้จะสวยงามขนาดไหนไปกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ของบูทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับบูเลย ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์เช่นเคยครับ วันนี้บูอยู่ฝั่งสาขาสอง เสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองฮะ ฝั่งประจำการของบูนะ ใครที่อยากเข้ามาชมรถคันจริงนะ เรามีตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหนรุ่นไหนสไตล์ไหนนะครับ เข้ามาชมกันก่อนบอกเลยว่ารถทุกคันถูกใจคุณพี่แน่นอนนะจ๊ะ แต่วันนี้เราเอาเจ้าคันนี้มาให้เลยกับ Toyota หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน บาทเท่านั้น ใครบอกที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เนี่ยกินน้ำมันพี่คันนี้ไม่จริงเลยนะจ๊ะ ด้วยเป็นตัวเครื่องของ Toyota Altis ด้วยมาพร้อมความประหยัดและดีไซน์ที่สวยงามขนาดนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปชมชมเส้นสายรายละเอียดกันดีกว่าว่าจะสวยงามเหมือนที่บูพูดไหมนะครับสำหรับตัวโครงสร้างตัวไฟตัวนี้นะจ๊ะ มาพร้อมกับไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจน สวยกริบแบบนี้เลยโคมไฟด้านหน้าไม่มีการแตกร้าวนะคะ ตัวไฟใช้งานกันได้แบบทุกจุดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไฟฉุกเฉิน ไฟขอทางและอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้มีไฟ daytime ติดมาให้เรียบร้อย กระจังหน้าได้เป็นสีดำโลโก้โครเมียม ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับเส้นสายทางด้านฝากระโปรง พี่จะเห็นได้เลยว่าเส้นสายเนี่ยสวยงามมากๆ ขึ้นมาให้เห็นกันแบบคมกริบแน่นอนนะจ๊ะ ดีไซน์สวยแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไม่พอเดี๋ยวเราไปดูสำหรับเจ้าตัวยางคันนี้ ตัวยางคันนี้นะครับ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะพี่นะ สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้ว เอาไปวิ่งกันอีก สอง ปีนะครับ ค่อยเปลี่ยนใช้งานกันได้แบบสบายๆ อ่ะ และสำหรับตัวลายล้อแม็กนะคะพี่ ลายล้อแม็กเป็นสี two-tone บัตรเงามาให้เรียบร้อย เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้า ตัวเนี้ยเห็นได้เลยว่าไม่มีการบิ่นแล้วก็หรือรอยขีดข่วนนะครับ หรือว่ารอยขูดทางด้านข้างเลยนะคะ สวยกริบแบบนี้แน่นอน ยังไม่พอจ้า เราไปดูสำหรับเจ้าตัวโช้คคันนี้กันต่อ อ่ะ และสำหรับโช้คคันนี้นะคะ พี่เห็นได้เลยว่าจุด mark เนี่ยสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการนำสีมาแต้มเพิ่มเติมนะพี่ แล้วก็ตัวสนิมไม่มีติดเกราะให้เห็นเลยนะจ๊ะ รอยซีลทางด้านในเห็นกันแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บตัวน็อตต่างๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะ แล้วก็มายังไงเราขายแบบนั้นแน่นอน ขายแบบของเดิมของแท้กันไปเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะเอารถไปเปลี่ยน หรือว่าอะไรก็ตามแต่ดูจากด้านหลังได้เลยครับ ไล่กันให้ดูทางด้านหน้าด้านหลังสวยงามสวยกริบแบบนี้เลยย่าเรามาดูกันที่เจ้าตัวกระจกด้านข้างแบบพับไฟฟ้ากันบ้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถอ่ะคิ้วกันสาดไม่มีให้ใช่ไหม ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวบูดูแลให้นะคะคุณพี่ยังไม่พอเบ้ามือคันนี้ตัดมาเป็นตัวโครเมียมและสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่ะโลโก้โตโยต้ามากันแบบชัดเจนเลยนะจ๊ะโลโก้ไม่ว่าจะเป็นตัวไหน กระจกบานเล็กบานใหญ่นะครับโลโก้ชัดเจนแบบนี้เป็นของแท้ของเดิมไม่มีการแตกร้าวหรือว่าการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเราไปดูกันต่อสำหรับตัวโครงสร้างทางด้านในกันต่อฮะสำหรับตัวโครงสร้างคันนี้นะครับคุณพี่อ่าเห็นไหมหัวน็อตนะฮะมาแบบคมๆกริบๆแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวทางด้านเสา A นะจ๊ะเป็นสีชุบแท้เดิมสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนครับตัวเนี้ยเป็นสีที่มาจากโรงงานนะเราไม่มีการนำสีมาพ่นทับนะครับและเห็นได้เลยว่าตัวสีเรียบเนียนสวยงามมากๆนะครับตัวโครงสร้างทางด้านล่างนะพี่นะอาจจะมีร่องรอยมาบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของรถมือสองที่ถูกใช้งานมาบ้างนะครับแต่ว่าเห็นได้เลยว่าไม่ได้ดูน่าเกลียดจนเกินไปเรายังไม่พอ ให้ดูโครงสร้างทางด้านเสา บีกันต่อนะครับตัวเนี้ยอ่าเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นหัวเหลี่ยมน็อตทางด้านนอกหรือด้านในนะครับคมกริบแบบนี้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเสา A หรือเสา B เป็นสีชุบแท้เดิมไม่มีการสีพ่นทับและสีผิวเรียบเนียนไม่มีตะกุกตะกักเหมือนสิวเปลือกผิวเปลือกส้มแน่นอนนะจ๊ะเราไล่มาดูทางด้านล่างสวยงามเช่นเดียวกันอ่ะเครื่องหมายสติกเกอร์มอกบอกโมเดลของตัวรถตัวนี้ติดมาจากโรงงานไม่มีการแกะและนำมาติดใหม่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ยังไม่พอครับเราไปดูโครงสร้างทางด้านหน้ากันต่อทางด้านหลังกันต่อนะครับผู้โดยสารทางด้านหลังอ่ะสวยงามไม่แพ้กันเลยบอกก่อนนะครับอ่าเป็นไงหัวน็อตสวยงามคมกริบแบบนี้ไม่มีขยับเขยื้อนหรือว่าร่องรอยการถูกไขแน่นอนตัวยางไม่มีฉีกขาดนะครับคุณพี่แล้วก็ตัวยึดเนี่ยเปิดออกมาเสียงยังแน่นๆอยู่เลยนะคะไม่ไม่เปิดมาเสียงเอียดอาร์ตนะพี่นะโครงสร้างทางด้านล่างเช่นเดียวกันกับทางด้านหน้าเลยสวยงามแบบนี้สีสวยมากๆลูบลงไปนะพี่นะลูบไปแล้วเนี่ยไม่มีสะเก็ดเม็ดสีเลยนะจ๊ะอ่ะเรามาดูสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลังนะครับตัวกระจกนะพี่เครื่องหมายโลโก้โตโยต้านะครับไม่ว่าจะเป็นบานเล็กหรือบานใหญ่ก็ตามแต่นะพี่นะเราให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะจ๊ะไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ตามแต่นะครับดีไซน์ทางด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันด้านหน้าสวยแบบไหนด้านหลังก็สวยแบบนั้นเลยนะฮะ สำหรับด้านหลังนะคะคุณพี่ จะเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วและระบบไฟเข้าแบบทุกจุดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกหรือไฟถอยนะเอาไปใช้งานหมดกังวลปัญหาจุกจิกแน่นอนตัวเนี้ยนะครับแล้วเราบอกก่อนว่าบริษัทเรานะครับมีวารันตีหลังการขายให้ถึงสามสิบวันถ้าพี่นำรถออกไปรถเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดรถดับหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถแจ้งบูได้เลยบูยินดีให้บริการพี่ๆแน่นอนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกด้วยนะจ๊ะโลโก้โตโยต้านะครับแล้วก็ตัวโคโรล่าอัลติสติดประกันมากันแบบชัดเจนเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี พี่เห็นได้เลยว่ามากันแบบสวยฉ่ำแบบนี้และสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันนะครับอ่ะเราไล่ให้ดูสำหรับเจ้าตัวรอยรางน้ำมันก่อนดีกว่านะครับ สีรางน้ำลายเม็ดอาร์ตมาให้แบบเด่นสง่าแบบนี้เลยนะจ๊ะ และสีเนี่ยลูบไปไม่มีสะเก็ดเม็ดสีแน่นอนตัวไฟนะจ๊ะ ไม่มีการแตกร้าวสวยฉ่ำใส่ปิ๊งแบบนี้หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนโครงสร้างทางด้านล่างครับพี่ครับนะ มีการใช้งานมาบ้างแต่ว่าน้อยมากๆเลยจริงๆนะคะ ถือว่าดูแลรถมากันแบบดีเลยทีเดียว เราไล่กันไปทางด้านขวากันก่อนเลยครับอ่ะตัวไฟตัวนี้ นะที่จะเห็นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าซ้ายหรือขวานะครับ จะมาเป็นของยี่ห้อไทโคยโตะชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวยี่ห้อไฟที่ได้รับอ่าเป็นได้รับความนิยมของอ่าบริษัทและโชว์รูมต่างๆ แน่นอนนะคะ ที่เป็นแบบยี่ห้อดังๆนะครับ อย่างเช่น Toyota เป็นต้นนะครับรอยเม็ดอาร์ตทางด้านขวาก็เด่นสง่าไม่แพ้กันนะครับ บอกเลยว่าเขาตะโกนออกมาได้เลยว่าพี่จ๋าของหนูของแท้แน่นอนอ่ะและสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายครับ เราให้ดู หัวน็อตนะจ๊ะหัวน็อตแบบนี้เลยซูมกันให้เห็นชัดๆนะจ๊ะพี่จ๋าหัวน็อตสวยงามแบบนี้โครงสร้างสีก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับแผ่นกันความร้อนนะไม่มีการฉีกขาดและสะอาดสะอ้านแบบนี้แน่นอนนะครับกะกิฟเม็ดกิฟต่างๆ ไม่มีการถูกงัดแงะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวซ้ายหรือขวาก็ตามแต่นะพี่นะอ่ายังไม่พอเรามาดูโครงสร้างทางด้านในกันต่ออ่ะที่ใส่สัมภาระทางด้านหลังนั่นเองนะคะไล่จากทางด้านซ้ายนะคะ สวยงามแบบนี้ไม่มีฉีกขาด หัวกลิปนะคะไม่มีการถูกถอดออกแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือขวาก็ตามแต่อ่าโครงสร้างสำหรับทางด้านหลังพี่เห็นไหม รอยซีลทางมะมะพร้าวนะพี่นะ เป็นสีเปลือกไข่สีสวยแบบนี้เลยนะครับรอยเม็ดอาร์ตสีต่างๆเนี่ยสวยงามมากๆโครงสร้างเนี่ยรับประกันได้เลยนะคะว่าเป็นโครงสร้างแท้เดิมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวารับประกันว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็สำหรับแผ่นกระดานทางด้านหลังคุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวบูจะมีการใส่ให้เพิ่มเติมอันนี้เขาเอาไปขัดสปาให้นะจ๊ะสำหรับเจ้าตัวพรมนั่นเองนะครับ และตัวล้ออะไหล่คันนี้มีมาให้แล้วมากับตัวยางดันลอปเรียบร้อยนะครับ แม่แรงอุปกรณ์ปะพื้นฐานตัวนี้มีมาให้ครบหมดเลยนะจ๊ะ แต่สำหรับพี่ๆผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะบูมีตัวบริการรถสไลด์ฉุกเฉินแถมไปให้ด้วยนะคะหนึ่งปีเต็มครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแน่นอนเรียกได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นขึ้นมานะพี่ไม่ว่าจะเป็นรถดับยางแตกนะคะหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ ตัวนี้เราครอบคลุมให้ด้วยนะครับ ความปลอดภัยนะจ๊ะบอกเลยว่ามีให้ครบแน่นอนอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านขวามือกันบ้างครับ สีเห็นไหมว่าตัวสีเนี่ยสม่ำเสมอทั้งคันแน่นอนนะ ไม่มีการทำสีหรือกลับสีนะครับ เรารับประกันให้เลยนะเพราะบริษัทเพชรยนต์เนี่ยรับประกันและระบุ หลังสัญญาซื้อขายชัดเจนจ้ะว่าไม่มีการกลับสีก็ไม่ชนหนักหรือน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับเจ้าตัวโลโก้ของ Toyota เจ้าตัวกระจกของเรากันต่อดีกว่านะครับอ่าสำหรับทางนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะพี่แต่บอกเลยว่ามีมาให้กันแบบชัดเจนไม่ว่าจะเป็นบานเล็กหรือบานใหญ่ก็ตามแต่นะจ๊ะอืม มาต่อสำหรับตัวโครงสร้างทางขวามือครับทางด้านเสาบีนั่นเองนะคะหัวน็อตสวยกริบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดิมและแท้กว่านี้นะพี่ไม่มีอีกแล้วต้องบริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะตัวยางไม่มีฉีกขาดเปิดประตูออกมานะคะตัวโช้คเนี่ยนะคะตัวยึดนะครับไม่มีการเปิดเสียงแบบเอียดอาร์ตแน่นอนยังไม่พอเราไปดูโครงสร้างทางด้านในสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลังนะครับมีที่ชาร์จมาให้แล้วทั้งสองจุดเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าที่ชาร์จคันนี้ของเรานั่นเองเห็นกันได้แบบชัดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านซ้ายนะสวยงามแบบนี้สามารถวางขวดน้ำได้แบบสบายๆเลยหนึ่งขวดแล้วก็หัวเบาะต่างๆนะครับสะอาดสะอ้านนะตัดมากับตัวอ่าเส้นด้ายนะครับสีขาวเพิ่มความสปอร์ตและความเท่และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้านะพี่นะนั่งกันสามคนไม่อึดอัดและไม่เบียดเสียดแน่นอนพี่ที่สูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับบอกเลยว่า ไม่ติดหัวเพดานทางด้านบนนะครับตัวนี้อ่ะปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่มีแค่ผ้ายางนะปูพรมนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วเอาไปใช้เนี่ยอ่าทำความสะอาดกันได้แบบง่ายๆเลยนะจ๊ะไปดูสำหรับจุดสุดท้ายกันก่อนเลยนะคะอ่าผู้โดยสารทางด้านหน้าหรือว่าคนขับของเรานั่นเองนะครับโลโก้โตโยต้าตัวนี้ก็มากันแบบชัดเจนเช่นเดียวกันนะจ๊ะโครงสร้างทางด้านเสา A นะครับหัวน็อตสีสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยงามมากๆนะและบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในสวยกริบทุกจุดแน่นอนอ่ะ เรามาเริ่มกับทางด้านในกันก่อนดีกว่าเริ่มกันที่ตัวเบรกและตัวคันเร่งนั่นเองนะคะคุณพี่เห็นได้เลยว่าสำหรับเบรกและคันเร่งนะพี่ไม่มีสนิมเกาะและบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัวเบรกเนี่ยไม่ลึกจนเกินไปนะคะถือว่าใช้งานมาไม่ได้มากมายเลยนะคะแล้วก็อ่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับระบบต่างๆตัวนี้ก็มีมาให้มีที่ใส่ของเหรียญน้อยๆตรงนี้ให้ด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับอ่ะตัวแอร์นะแอร์เปิดแล้วเป็นแอร์ระบบแบบ manual นะครับอยากได้เย็นขนาดไหนประมาณไหนสามารถปรับได้เลยตามสบายตามชอบนะครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย multifunction สวยงามแบบนี้เห็นได้เลยว่าสำหรับเจ้าตัวพวงมาลัยนะคะไม่มีสีลอกล่อนแน่แล้วแน่นอนนะลายต่างๆของเขามาให้แบบชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะเรามาดูกันต่อดีกว่าสำหรับโครงสร้างทางด้านในนะตัวนี้จะมีนาฬิกาบอกมาให้ด้วยแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนจ้ะไม่ต้องกังวลอ่ะและสำหรับเครื่องยนต์อ่ะหน้าจอวิทยุนะคะเป็นของโรงงานที่ใส่มาให้แล้วนะคะตัวนี้สามารถฟังเพลงผ่านระบบมือถือได้แล้วแค่เสียบสาย ยู เอส บี นะจ๊ะ ก็สามารถเปิดเพลงได้แบบสบายๆเลยนะครับ ตัวแอร์เป็นตัวแอร์แบบ manual มีที่ชาร์จด้านหน้าให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เห็นได้เลยว่าหัวเกียร์น่ะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ หรือว่าสีที่เป็นสีด่างสีพ้อยนะคะ ให้เห็นเลยเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual นะจ๊ะอ่ะสำหรับโครงสร้างทางด้านหน้าคอนโซลของเราสวยงามสวยกริบแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถกันดูดีกว่าว่าเวลาสตาร์ทรถแล้วนะ ระบบไฟจะเป็นยังไงนะ ใช้งานกันได้แบบทุกจุดไหมอ่าเดี๋ยวบูขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆฟังสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้คือเราสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะพี่จะ ได้ยินเสียงเลยนะคะว่าเสียงของเจ้าตัวเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งๆแบบนี้เลยเงียบมากๆหรือว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะอ่าสำหรับคันนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง ระบบไฟทางด้านหน้า ถือว่าสวยงามมากๆเลย ตัดมากับสีอ่าฟ้าแบบนี้นะจ๊ะ และระบบเครื่องเสียงก็สวยงามไม่แพ้กัน แอร์เย็นฉ่ำเย็นถึงครับ แล้วก็ระบบอ่าเครื่องเสียงนะ เสียงดังฟังชัดและชัดเจนแน่นอนนะจ๊ะ แล้วบอกก่อนนะว่าสำหรับเจ้าตัว Altis ของเราเนี่ยไม่ใช่รถแท็กซี่นะพี่ ของเราเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ สามารถตรวจเช็คได้ เรามีการอ่าสมุดอ่ามีตัวเล่มให้พี่ตรวจเช็คแน่นอนนะจ๊ะอ่ะสำหรับทางด้านในนะ และด้านนอกที่ให้ดูไปเนี่ย เห็นไหมว่าความสวยเนี่ยไม่ปานีใครจริงๆนะจ๊ะ ใครที่อยากชมรถคันจริงนะพี่ อย่าพลาดและย้ำกันอีกรอบนึงดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน จ้ะ ปี สิบแปด ไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้น ใครที่กำลังมองหานะ บอกเลยว่าต้องรีบมาจับมาจองสวยงามทั้งคัน และแท้เดิมทั้งคันแบบนี้ไม่ควรพลาดครับอ่ะใครที่สนใจนะ หรือว่าอยากเข้ามาชมรถคันอื่นเพิ่มเติม สามารถติดต่อหาบูได้แล้ว แอดบ้านเขียวหาบูได้เลย เดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเจ้าตัว Altis คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆหลายๆคนด้วยนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเราไปชมกันครับว่าคลิปหน้าบูจะมีคันไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ